ปฏิเสธเสียงแข็ง พีพี กฤษฏ์ ยันไม่ได้คบกับพระเอกช่องสามคนนี้ อย่าเข้าใจผิด ปฏิเสธเสียงแข็ง พีพี กฤษฏ์ ประกาศปฏิเสธกลางวงสื่อยืนยันไม่ได้คบกับพระเอกช่องสามคนนี้ เมื่อวันที่ 13 กันยาที่ผ่านมา พีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกร ได้มีงานอีเวนต์เปิดตัวซิงเกิลที่ 3 อย่างเพลงเส้นเรื่องเดิม งานนี้ได้ณเดชน์มาเล่นเป็นพระเอก MV ให้ด้วย เรียกได้ว่างานนี้พิเศษสุดๆ และหลังจากที่จบงานอีเวนต์ พีพีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ที่ไปรอทำข่าวล่าสุดกลายเป็นไวรัสที่ถูกแชร์ต่อกัน เมื่อมีแฟนคลับเข้ามาแชร์คลิปของพีพีขณะเดินเข้ามาในวงสัมภาษณ์ แต่นักข่าวยังไม่ได้ถามอะไรพีพีก็ได้พูดขึ้นว่า พีพีกับพี่นายไม่ได้คบกันจริงๆ มันเป็นตัวละคร พีขอปฏิเสธ งานนี้ทำแฟนคลับและพี่ๆนักข่าวเอ็นดูยายหนูพีพีไปตามๆกันเลยค่ะ